อ่ะต่อมานะครับผมมาดูกันในข้อที่ สิบห้า นะ ข้อที่ สิบห้า นะครับผมเขาบอกว่าไง เขาบอกว่าเฮ้ยแผ่นตัวนำขนานนะครับผมที่ห่างกันอยู่หนึ่งเซนติเมตรทำให้เกิดสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอตามแนวดิ่ง ถ้าต้องการให้อิเล็กตรอนที่มีมวล เก้าจุดหนึ่ง คูณ สิบกำลังลบสามสิบเอ็ด กิโลกรัม มีประจุลบ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์ลอยอยู่ระหว่างแผ่นตัวนำขนานนี้นะครับ อันนี้สำคัญนะ ลอยอยู่ระหว่างนะครับ ความต่างศักย์ระหว่างแผ่นตัวนำที่เกิดขึ้นจะมีขนาดกี่โวลต์นะครับผมขั้นแรกเนี่ยเราต้องมาวาดแผ่นตัวนำก่อนเนาะว่าเฮ้ยลักษณะของแผ่นตัวนำตามโจทย์เนี่ยเขาบอกว่ายังไงนะครับ อันแรกเนี่ยอ่ะมีแผ่นอย่างนี้อ่ะมีแผ่นตัวนำอยู่อย่างนี้นะครับผมซึ่งไอ้เจ้าแผ่นตัวนำเนี้ยนะครับมันมีระยะห่างเท่าไหร่นะหนึ่งเซนติเมตรถูกไหมอ่ะหนึ่งเซนติเมตรนะครับวาดอย่างนี้กันชึบชึบนะครับห่างกันหนึ่งเซนติเมตรอ่ะทีนี้เขาบอกว่ามันมีอ่าทำให้เกิดสนามไฟฟ้าตามแนวดิ่งอ่ะแล้วก็บอกว่ามีอิเล็กตรอนอ่ะอิเล็กตรอนใช้สีน้ำเงินละกันอิเล็กตรอนมันลอยอยู่ทีนี้คำว่าลอยอยู่แสดงว่ามันต้องเกิดการสมดุลแสดงว่าสมดุลเนี่ยแน่นอนแหละว่าเฮ้ยเวลามันลอยอยู่อะมันจะต้องหล่นลงอะเพราะยังไงโลกเราก็มีแรงโน้มถ่วงจริงป่ะซึ่งแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันก็คือค่าของ เอ็ม จี แสดงว่าเฮ้ยตามธรรมชาติเนี่ยมันต้องมีการหล่นลงอ่ะธรรมชาติเนี่ยมันต้องมีการหล่นลงคำถามคือมันจะไม่หล่นลงได้ยังไงเออในเมื่อเออสมมติเนี่ยสมมติเราโยนปากกาไปในอากาศมันต้องหล่นลงแต่มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้มันไม่หล่นแสดงว่ามันต้องสมดุลมีแรงดึงขึ้นคำถามคือแรงดึงขึ้นจะเป็นแรงอะไรได้นะครับแรงดึงขึ้นนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเราเอาประจุไปวางในสนามไฟฟ้านะครับผมแน่นอนว่ามันจะเกิดแรงกระทำดังนั้นมีความเป็นไปได้ที่ว่าแรงในสนามไฟฟ้านะครับมันจะดึงขึ้นอ่าซึ่งแรงเนี่ยมันก็คือ F เท่ากับ คิว อี อ่า F นะครับผม F เท่ากับ Q ขออภัย Q E อย่างนี้ใช่ไหมอ่า F เท่ากับ คิว อี นะครับทีนี้นะครับถ้าเราอ่าพอเห็นลักษณะนี้แล้วเนี่ยแน่นอนว่าเฮ้ยประจุเนี่ยมันเป็นประจุของอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนนะครับผมซึ่งอิเล็กตรอนเนี่ยเอ่อมันเป็นประจุลบนะครับถ้าประจุลบเนี่ยมันมีทิศทางขึ้นแสดงว่าสนามไฟฟ้าก็ต้องมีทิศทางสวนกับประจุลบถูกไหมแสดงว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยมีทิศทางลงอ่าสนามไฟฟ้านะครับผมมีทิศทางลงไปอย่างนี้ซึ่งสนามไฟฟ้าพอมันมีทิศทางลงแน่นอนว่าเราเรียนกันมาแล้วว่าสนามไฟฟ้าจะมีทิศพุ่งจากบวกไปหาลบแสดงว่าด้านบนเนี่ยก็จะเป็นบวก ข้างล่างก็จะเป็นลบ แบบนี้ใช่ไหมอ่าอันนี้คือสิ่งที่เราวิเคราะห์จากโจทย์มาได้นะครับผมคำถามคือไอ้ระหว่างนะครับผมระหว่างไอ้แผ่นตรงนี้นะครับระหว่าง มันมีค่า v เท่าไหร่ เออมันมีค่า v เท่าไหร่นะครับผมอ่ะหาค่า v ให้หน่อยว่ามันจะมีค่าเท่าไหร่งั้นขั้นตอนแรกนะครับผมอ่าเราก็ต้องหาค่า e ก่อนแล้วกันนะครับผมหาค่า e ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาค่า delta v ได้นะครับผมซึ่ง delta v เนี่ยมันก็มีสมการหนึ่งอยู่อันนึงก็คือ delta v เท่ากับลบ e คูณ d นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาหากันนะครับผมอ่ะเขียนอันแรกก่อนเอ่อจากกฎของนิวตันนะครับผมถ้ามันไม่มีความเร่งก็ซิกมา F เท่ากับศูนย์เนาะ F ขึ้นเท่ากับ F ลงทีนี้ F ขึ้นก็มี Q E นะครับ F ลงมี M G นะทีนี้เอ่อ E เนี่ยมันเท่ากับอะไรนะ E มันจะเท่ากับ delta V ใช่ไหม delta V เท่ากับลบ E D เราแปลงเราแปลงสูตรได้ไหมอ่าสมมุตินะอ่าเราดูว่า delta V เท่ากับลบ E D เราก็แปลงแปลงให้เป็นอะไรดีแปลงเป็นอ่ะ delta V ส่วน D เท่ากับลบ E ใช่ไหมอ่ะแทนลบเป็นอย่างนี้แทนอ่าจะเป็นเปลี่ยนจาก E นะครับผมอ่ะแทนค่าลงไปเป็น Q นะครับแล้วก็ E เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นลบ delta V ส่วนด้วยค่า D นะครับเท่ากับ เอ็ม จี นี้เราย้ายข้างครับผมย้ายข้างให้มันเหลือแค่ delta V อย่างเดียวนะครับก็ย้ายข้างครับ delta V นะครับอันนี้เป็น เอ็ม จี ที่อยู่เหมือนเดิมใช่ไหม เอ็ม จี แล้วก็มาคูณกับ D หารด้วยค่า Q อ่าหารด้วยค่า Q ตัวนี้นะครับอ่ะทีนี้เราก็มาแทนค่าเลยครับว่าเฮ้ยเดี๋ยว V ของเราเนี่ยนะครับมีค่าเท่าไหร่ M เอาแรก M ก่อน M มีมวลก็คือตัวนี้นะครับมีมวล เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง มี Q เท่านี้นะครับแล้วก็มีค่าระยะห่างเท่านี้อ่ะแทนค่าลงไป M เท่ากับ เก้าจุดหนึ่ง คูณ สิบกำลังลบสามสิบเอ็ด เก้าจุดหนึ่ง คูณ สิบกำลังลบสาม สิบเอ็ด นะครับ คูณกับค่า g g เป็น สิบ แล้วกัน นะครับ คูณกับค่า d มันเป็น หนึ่ง เซนติเมตร ก็ หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง หารด้วยค่า q นะครับ หารด้วยค่า q ซึ่ง q มีประจุลบ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ นะครับ ยกกำลัง อ่า ลบสิบเก้า นะครับ ลบ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า นะ ทีนี้นะครับ ทีนี้ อ่า เราก็คิดเลขออกมานะครับผม คำตอบเนี่ยมันก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ห้า จุดหกเก้า คูณ สิบ กำลังลบ สิบสาม แบบนี้นะครับผม อ่า จริงๆมีจุดผิดอยู่นิดหนึ่งนะครับผม อ่า ไอ้เจ้าค่าประจุตัวเนี้ยเราจะไม่ใส่ค่าเป็นลบนะครับ ลบต้องไปอยู่ตรงไหน ลบต้องอยู่ตรงนี้ นะครับ เพราะว่า อ่า ลบเนี่ยมันติดมาจาก เดลต้า V นะครับ แล้วก็เวลาเราคิดค่าประจุนะครับ ประจุมัน มันจะไม่ติดลบ เพราะว่าเรากำลังหาค่าสนามไฟฟ้า คือ เดลต้า V ตัวเนี้ยนะครับผม ไอ อ่า เราติดลบอยู่แล้ว แต่ว่าค่า Q ที่เราเอานำมาหาเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็น คิว อี ใช่ป่ะ มันคือเกิดจากแรงทางไฟฟ้า ซึ่งมันจะไม่ติดลบนะครับ ดังนั้น ไอ้ค่าที่ติดลบเนี่ยจะติดที่ เดลต้า V อย่างเดียว ดังนั้นคำตอบที่ออกมาเนี่ยมันก็จะติดลบเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็น ห้าจุดหกเก้า คูณ สิบกำลังลบสิบสาม หน่วยเป็นโวลต์นะครับ อันนี้คือข้อที่ สิบห้า ใช่ไหม สิบห้า นะครับ อ่า ก็จะวิธีการต่างกับใน ที่เราเรียนกันในห้องเรียนนิดนึง เพราะว่า อันเนี้ยครูใช้วิธีการคือเราแปลงตัวนี้ทันทีเลย ถ้าในห้องเรียนเนี่ยเราจะหาค่า e ก่อน แล้วก็นำค่า e มาหาด้วยสูตรนี้ ซึ่งถามว่ามันมันวิธีการต่างกันคำตอบเหมือนกันไหม คำตอบเหมือนกันนะครับผม แต่แค่ต่างวิธีการกัน ดังนั้นเวลาทำข้อสอบนักเรียนก็ใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับผม